Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Kru Dear Teaches English. สำหรับวันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะอยู่กับครูนาดียานะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทักทายกันก่อนเลยค่ะ Hello, how are you all my students? เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆของคุณครู คุณครูหวังว่าทุกๆคนจะสบายดีกันนะคะ โอเค วันนี้นะคะคุณครูมีคำศัพท์ใหม่มาแจกเด็กๆกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูคำศัพท์ใหม่เนี่ย คุณครูอยากให้เรามาทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนกันไปเมื่อคาบที่แล้วกันก่อนเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเด็กๆของคุณครูยังจำคำศัพท์ที่เรียนไปได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะทบทวนคำศัพท์เรื่องอะไรเนาะ Are you ready? อ่า เห็นไหมคะว่ามีรูปอะไรขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ อ่ะ เด็กๆน่าจะเดากันถูกเนาะ และรู้หรือเปล่าคะว่าภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไร อ่า Do you know what is it in English? Pets นะคะ สัตว์เลี้ยงในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า pets สัตว์อะไรก็ได้ที่เราเลี้ยงเอาไว้ที่บ้านเนี่ย เราเรียกว่า pets ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเห็นรูปตัวไหนบอกคำศัพท์ของบอกคำศัพท์กับคุณครูเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ โอเค อ่ะ What is this in English? Cat. Yes, it's a cat. This one is very easy นะคะ คำนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ And what is this? It's a bird. Yes, this is a bird. Very good. And what is this? อ่า หน้าตาแบบนี้จำได้ไหมคะ What is it in English? It's a raccoon. Yes, it's a raccoon. ค่ะ And this one is so cute. น่ารักมากเลย What is this? It's a mouse. ออกเสียงชัดๆนะคะ It's a mouse. And what is this? What is this in English? It's a dog. It's a dog. Okay. And this one. What is this in English? It's a rabbit. It's a rabbit. โอเค ออกเสียงชัดๆเลยนะคะ rabbit. And this one, what is this in English? It's a fish. Fish. Okay, fish. อ่า จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการทบทวนคำศัพท์ของเรานะคะอ่าเด็กๆตอบคุณครูได้ทุกคำทุกข้อเลยไหมคุณครูหวังว่าทุกคนจะตอบคุณครูได้ทุกข้อเลยนะคะอ่าคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ใหม่เลยนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเรียนเลยค่ะ เล่มสีเขียวเข้มเนาะ Student's Book โอเค หยิบเล่มนี้ขึ้นมานะคะ Student's Book and then turn to page forty-six. Turn to page forty-six. อ่ะเปิดไปหน้าที่ สี่สิบหก ค่ะ เด็กๆก็จะเจอหน้าตาของเอ่อแบบฝึกหัดเนาะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่ใช่แบบฝึกหัดสิ หน้าตาของเอ่อหนังสือหน้าที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะ Okay, the first thing we are going to do is we're going to look at new vocabulary. เดี๋ยวเราจะไปดูคำศัพท์ใหม่กันนะคะ new vocabulary. Are you ready? โอเค คำศัพท์ข้อที่หนึ่งนะคะคำแรกของวันนี้เลย ง่ายๆครูคิดว่าเด็กๆน่าจะรู้จักนะคะ หลายบ้านมีสิ่งนี้อยู่นะคะ ในห้องรับแขก ในห้องนั่งเล่น In the living room you see this นะคะ เราจะนั่งดูทีวีอ่าบนสิ่งนี้นะคะคำนี้จะออกในภาษาอังกฤษจะออกเสียงคล้ายกับภาษาไทยของเราเลยนะคะ ภาษาไทยเราเรียกว่าโซฟาใช่ไหมคะ แต่ในภาษาอังกฤษมันจะออกเสียงต่างกันนิดเดียวนะคะ จะมีการเน้นเสียงที่คำหน้านิดเดียว sofa sofa okay repeat after me sofa sofa very good อ่าคำต่อไปค่ะอ่าเวลาเด็กๆนั่งทำการบ้านนั่งเรียนนะคะ เด็กๆก็จะตั้งหนังสือไว้บนโต๊ะอ่าเขียนบนโต๊ะเนาะโอเค โต๊ะในภาษาอังกฤษ ใครรู้บ้างคะว่าเราเรียกว่าอะไร What is this in English? It's a table. Table. Repeat after me. Table. Table. Okay, very good. อ่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่สองนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ เขาให้เราทำอะไรนะคะ เขาบอกว่า listen, point and repeat. Listen คือฟังนะคะ point คือชี้นะคะ and repeat คือฟังแล้วเราก็ต้อง repeat ต้องออกเสียงตามด้วย โอเคไหมคะ อ่ะ โอเค เราเห็นตัวอะไรคะ What is this? A raccoon นะคะ เราเห็น raccoon อยู่เนาะ raccoon ตัวนี้นะคะ มันมีชื่อเนาะ ชื่อของมันในหนังสือเรียนของเรามันชื่อว่า Rune Rune นะคะ ชื่อว่า Rune อ่า เดี๋ยวเด็กๆ อ่านออกเสียงตามครูด้วยนะคะ Where's Rune? Where's Rune? เขาถามว่า Rune อยู่ที่ไหน อ่า เราดู Rune อยู่ที่ไหนบ้างซุกซนมาก อยู่ที่ที่แต่ละที่เนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะคะ Where's Rune? บนโซฟาภาษาอังกฤษนะคะ เราพูดว่า on the sofa on the sofa on the sofa Very good. ต่อไปข้างใต้โซฟานะคะเนี่ยรอนแอบอยู่ใต้โซฟา Under the sofa under the sofa under the sofa โอเค Next picture, where's Rune? อ่า Rune อยู่ที่ไหนคะ Rune อยู่ที่บนอะไรคะ บนโต๊ะนะคะ โต๊ะเมื่อกี้เราอ่านว่า table บนโต๊ะเราเรียกว่า on the table on the table. Repeat after me. On the table. Very good. และรูปสุดท้ายค่ะ the last picture, where's Rune? Rune อยู่ที่ไหนคะ Under the table under the table. โอเค under the table. โอเค อ่ะ เดี๋ยวเด็กๆจะต้องจำให้ได้นะคะ ว่าแต่ละที่เนี่ยภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไร เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ออกเสียงตามครูไปด้วย แล้วดูรูปไปด้วยนะคะ Where's Rune? On the sofa. Under the sofa. On the table. Under the table. โอเคนะคะ อ่า ต่อไป อ่า เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะว่า เอ่อ คำศัพท์เนาะ คำศัพท์ใหม่ที่เราได้ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราได้มาสองคำแล้วนะคะ คือคำว่า sofa and table สองคำเนาะ คราวนี้คุณครูจะเพิ่มอีกสองคำนะคะ ก็คือคำว่า on and under on under on คือข้างบน under คือข้างล่าง on คือข้างบน under คือข้างล่าง แมวตัวนี้นะคะ อยู่บนโต๊ะ เราก็จะพูดว่า on the table. The cat is on the table. สุนัขตัวนี้อยู่ใต้โต๊ะ เราก็จะพูดว่า the the dog is under the table. Under the table. โอเคไหมคะ อ่า ค่อยๆฝึกไปนะคะ ต่อไปอ่าเดี๋ยวเราจะดูด้านล่างนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบหก เมื่อกี้นะคะอ่ามีกิจกรรมให้ทำค่ะ โอเค ดูด้านล่างนะคะ เอ่อเขาบอกว่า play a game โอเค play a game อ่าเขามีเกมมาให้เราเล่นด้วยนะ play a game we're going to play a game เดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันนะคะอ่ะสมมุติสมมุติว่าคนที่จะเล่นเกมตอนนี้เนี่ยอ่าคือเด็กผู้หญิงคนนี้อ่ะสมมุติว่าเป็นคุณครูแล้วกันเนาะคุณครูอ่าสมมุติว่าคุณครูคือเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะน่ารักเกินไปน่ารักเกินกว่าที่จะเป็นคุณครูเนาะแต่ไม่เป็นไรนะคะสมมุติเนาะสมมุติว่านี่คือคุณครูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเล่นเกมนี้คุณครูจะเดินทางจากจุด start ไปที่จุด finish นะคะจากจุด start ไปที่จุด finish นะคะระหว่างทางเด็กๆเห็นรูปอะไรนะคะเด็กๆก็พูดไปด้วยว่ารูนอยู่ที่ไหน Okay, now it's time to play a game. We're going to play a game. Okay. อ่าคุณครูบอกไปแล้วนะคะว่าเดี๋ยวคุณครูจะเป็นเด็กผู้หญิงคนนี้เนาะเราจะเดินทางจากจุด start ไปยังจุด finish นะคะอ่าคุณครูมีคำศัพท์ให้ด้วยด้านข้างนะคะเด็กๆจะได้ดูเป็นตัวช่วยเนาะอ่ามี on the sofa on the table under the sofa แล้วก็ under the table โอเคให้เป็นตัวช่วยกับเรานะคะโอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางกันแล้วนะคะ สมมุติว่าคุณครูเป็นเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เราคุณตอนนี้คุณครูยืนอยู่ที่จุด start อ่าเราเริ่มเดินทางแล้วนะคะ ไปยังจุดที่หนึ่งรูปที่หนึ่งรูนอยู่ที่ไหนคะ Where's Rune? Rune is on the sofa. On the sofa. โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะคะอ่า and then you see Rune. Where's Rune? Rune แอบอยู่ที่ไหนจ๊ะ ใต้โซฟาใช่ไหมคะ ว่าไงภาษาอังกฤษ Under the sofa. Under the sofa. Repeat after me. Under the sofa. Okay, now we move on. อ่า เดินไปสบายใจเฉิบนะคะ อ่า ตอนนี้มาเจอรูนอีกแล้วจ้ะ รูนอยู่ที่ไหนคะ รูน Where's Rune? Rune is under the table. Under the table. โอเค อ่ะ มาต่อกันเลยค่ะ ตอนนี้รูนอยู่ที่ไหนคะ On the table. On the table.
Okay, now we move on. We move on. Where's Rune? Where's Rune? Rune อยู่ที่ไหนคะ Rune is under the table. Under the table. Under the table. Okay. And now we move on. อ่าเดินไป สบายใจเฉิบนะจ๊ะอ่ะมาเจอรูนอีกแล้วค่ะ รูนอยู่ที่ไหนคะ Where's Rune? Rune is on the sofa. On the sofa. Okay, on the sofa. Now we move on. Where's Rune? ใกล้จะถึงเส้นชัยเต็มทีแล้วค่ะ Where's Rune? Under the sofa. รูนอยู่ใต้โซฟานะคะ Under the sofa. และมาถึงรูปสุดท้ายแล้วค่ะ Where's Rune? Where's Rune? Rune is on the โต๊ะไว้ไง On the table. On the table. Okay, repeat after me. On the table. อ่าเดินมาถึงเส้นชัยแล้ว Finish. ดีมาก อ่า ดีใจกระโดดโลดเต้นใหญ่เลย เย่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 นะคะ โอเค เด็กๆสามารถเล่นเกมนี้กับผู้ปกครอง กับพี่กับน้องที่บ้านได้เลยนะคะ ลองจับเวลากันดูว่า ระหว่างเราคุณพ่อคุณแม่ของเรา พี่ๆของเราน้องๆของเราใครทำเวลาได้น้อยที่สุด ใครสามารถพูดได้เร็วกว่ากัน อ่า ใครพูดได้เร็วสุด คนนั้น เออชนะ อ่า คนนั้นไปต้องไปอะไรนะ ซื้อไอติมมาเลี้ยงไหมเออ ใครชนะต้องต้องให้รางวัล อ่า นะคะ โอเค ลองเล่นกันดูนะคะ เวลาว่างๆเนาะ เล่นกันที่บ้านนะคะ แล้วก็ฝึกพูดเยอะๆ ฝึกพูดบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้เก่งๆ โอเค อ่า เดี๋ยวเรามาดู เอ๊ะ ทำไมมาที่หน้านี้นะ โอเค อ่ะ เรามาดูการบ้านของเรานะคะ การบ้านนะจ๊ะ อ่ะ วันนี้ อ่ะ เด็กๆ หยิบหนังสือเล่ม workbook เลยค่ะ หยิบหนังสือเล่ม workbook ของตัวเองขึ้นมาเลยนะคะ หยิบหนังสือเล่ม workbook ของตัวเองขึ้นมานะคะ เปิดไปหน้าที่ turn to page forty-six turn to page number forty-six เปิดไปหน้าที่ สี่สิบหก เลยค่ะ อ่า เด็กๆก็จะเจอหน้าตาของแบบฝึกหัดเหมือนที่คุณครูขึ้นให้บนหน้าจอตอนนี้นะคะ นี่คือการบ้านที่เด็กๆจะต้องส่งมาให้คุณครูในคาบนี้นะคะ ในวันนี้นะ สำหรับคาบนี้อ่ะส่งย้อนหลังได้นะคะ ไม่ต้องรีบทำ ทำเรื่อยๆ ให้มั่นใจว่าถูกและค่อยส่งมานะคะ ทำย้อนหลังได้นะนะคะ แต่ขอขออย่างเดียวขอแค่ส่งเนาะ โอเค เปิดไปหน้าที่ สี่สิบหก แล้วนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูด้านบนกันก่อนเลยนะคะ เขาให้เราทำอะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ในหน้านี้นะคะเขาบอกว่าอ่ะคำสั่งเขาบอกว่า where's Rune Rune อยู่ที่ไหนอ่า where's Rune Rune อยู่ที่ไหน ถ้าเด็กๆหา Rune เจอในแต่ละรูปนะคะ เด็กๆก็ color you have to color อ้าว พอมาถึงหน้านี้ สีไม่มาทุกทีเลยอะโอเค ไม่เป็นไรค่ะ You have to color อ่ะ ปากกาคุณครูไม่มา แต่ว่า ไม่เป็นไรเนาะ เด็กๆระบายตามที่คุณครูอธิบายนะคะ color then point to Rune อ่ะ ระบายสีนะคะ ระบายสีเสร็จแล้ว point to Rune ให้เด็กๆชี้ไปที่ Rune and say ให้เด็กๆพูดด้วยนะคะ พูดด้วยว่า เอ่อ รูนอยู่ที่ไหน อ่า รูนอยู่บนโซฟา รูนอยู่ข้างใต้โซฟา รูนอยู่บนโต๊ะ หรือรูนอยู่บน อยู่ รูนอยู่ใต้โต๊ะ โอเคไหม เด็กๆพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ฝึกพูดด้วย อ่ะ พอเด็กๆเจอรูนแล้วนะคะ เด็กๆก็เอาสีมาระบาย ดุดๆๆๆๆระบายเลยนะคะ อันนี้ของคุณครูไม่รู้ว่าผิดพลาดทางเทคนิคตรงไหนนะคะ หมึกมันไม่มาเนาะ หมึกไม่มาคุณครูก็ไม่สามารถระบายสีให้เด็กๆเห็นได้อ่ะแต่สมมติคุณครูทำท่าระบายแล้วนะ สมมติคุณครูระบายเสร็จแล้วนะคะอ่ะเด็กๆก็เราก็ point เราก็ชี้ไปที่รูนนะคะ ชี้ไปที่รูนเสร็จแล้วอ่ะเด็กๆก็พูดออกมาค่ะ Where's Rune รูนอยู่ที่ไหนคะ On the sofa on the sofa อ่ะสมมติข้อที่สี่อ่ะครูเจอรูนแล้วรูนอยู่ใต้โต๊ะคุณครูก็ระบายสีจึ๊ดๆๆๆแล้วแต่เด็กๆเลยจะระบายสีอะไรก็ได้นะคะ ระบายสี color and then point to Rune อ่ะชี้ไปที่รูนจ้า แล้วก็ say พูดนะคะ Where's Rune Rune is uh, under the table under the table รูนอยู่ใต้โต๊ะนะคะ อีกสองข้อคุณครูให้เด็กๆทำเอง ฝึกออกเสียงเอง โอเคไหมคะ อ่ะ อันนี้คือด้านบน อ่ะ คราวนี้เรามาดูด้านล่างกันนะคะ ด้านล่างเนี่ยเขาให้เราทำอะไรนะคะ เขาบอกว่า Where's the book อ่า เมื่อกี้ where's Rune ใช่ไหม ตอนนี้คำสั่งโจทย์มันเปลี่ยนไป เปลี่ยนเป็นคำว่า the book นะคะ เด็กๆก็รู้อยู่แล้วว่า the book คือ book คือหนังสือใช่ไหมคะ อ่า where's the book เขาให้เรา หาซิว่าหนังสือจะอยู่ที่ไหน หายังไงอ่ะ you have to listen เด็กๆจะต้องฟังนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิด audio ให้เด็กๆฟัง listen and draw แล้วเด็กๆก็วาดรูปหนังสือลงไปว่าหนังสืออยู่ตรงไหนอยู่บนโซฟาใต้โซฟาอยู่บนโต๊ะหรืออยู่ใต้โต๊ะ โอเคไหมคะ and then color แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิด เอ่อ นะ เดี๋ยวครูจะเปิดให้เด็กๆฟังนะคะ สักรอบหนึ่งเนาะ อ่ะโอเค ไม่เป็นไรค่ะ เปิดเสียงไม่ได้ คุณครูอ่านให้ฟังเองก็ได้นะคะ อ่ะ โอเค เขาบอกว่านะคะ ข้อที่หนึ่งเด็กๆฟังข้อที่หนึ่งนะ ฟังดูดีๆว่าหนังสืออยู่ที่ไหนนะคะ Where's the book? The book is on the sofa. The book is on the sofa. On the sofa คืออยู่ที่ไหนคะ อยู่บนหรือล่าง On คือด้านบนหรือด้านล่าง On คือด้านบนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเอ่อเราก็จะต้องวาดเนาะ เราก็จะต้องวาดหนังสือ อ่า เราก็จะต้องวาดหนังสือลงไปข้างบน ตั้งอยู่บนโซฟา อันนี้คุณครูพยายามจะวาดแล้วแต่หมึกมันไม่มานะจ๊ะ ก็ต้องขออภัยด้วยเด็กๆวาดเองนะคะ อ่า วาดเองเลย ระบายสีให้สวยเลยนะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ The book is on the sofa โอเค หนังสืออยู่บน บนโซฟานะคะ เราก็วาดรูประบายสีให้สวยงาม อ่ะ ข้อที่สองนะคะ Where's the book? The book is under the table. The book is under the table. Under the table อ่า ได้คำตอบแล้วก็วาดรูปหนังสือลงไปเลยค่ะ ว่าอยู่บนโต๊ะหรืออยู่ใต้โต๊ะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมถ่ายรูปการบ้านส่งมาให้คุณครูในกลุ่มไลน์ของห้องตัวเองด้วย โอเคไหมคะ อ่า สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ทั้งผู้ปกครอง ทั้งตัวนักเรียนเองที่เอ่ออดทนเนาะ ตั้งใจเรียน อดทน พยายามทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูทุกๆครั้ง แม้ว่าคุณครูรู้ คุณครูเข้าใจความรู้สึกนะคะ ว่าทุกคนอาจจะเหนื่อยเนาะ เราไม่ได้เรียนอย่างเดียวนะคะ เรามีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำ บางคนต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่า เมื่อมันคือสิ่งที่เราต้องทำเราก็ต้องทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะคะคุณครูก็ขอดุอานะคะ ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ตอบแทนเนาะ ให้ผลตอบแทนกับเรา ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับที่เราอดทน ที่เราพยายาม ที่เราตั้งใจนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบคาบเรียนของเราไว้เพียงแค่นี้นะคะ Thank you very much. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.